สวัสดีวันอาทิตย์นะครับผม จะมารีวิวขายต้นไม้นะครับ <laughs> นะฮะแต่ว่าที่ห่างหายไปนะครับ ก็คือลงปลูกต้นไม้ที่แขวนไว้นะครับ ไม้ที่ผมแขวนไว้นะครับนะ ไม้ที่แขวนไว้จนรากมันเขียวแล้วนะครับ ผมก็ลงปลูกนะครับเนาะก็ลงปลูกไปก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนครับ นี่ แขวนไว้จนดอกมันออกอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยก็เพิ่งลงปลูกนะครับเนี่ยสีม่วงนะครับ นะ เพิ่งลงปลูกนะครับ บางต้นก็รากเหี่ยวก็มีนะครับ เพิ่งลงปลูกไปนะครับ ก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับต้นไม้ก็ยังมีนะครับ มีเยอะอยู่นะครับเนาะต้นละ150บ้าง7ต้นพันนะครับ วันนี้ก็จะมีนะครับ7ต้นพันนะครับ แล้วก็3ต้น600นะครับ3ต้น600นี่มันใหญ่นะครับ ต้นมันใหญ่คอมันใหญ่ ต้นมันสูงสูงนะครับ แล้วก็จะมี5ต้น500นะครับนะ ถ้าใคร ชอบนะครับ5ต้น500นะครับ ได้หลากสีนะครับก็มีนะครับ มีอยู่10ชุดนะครับเนาะอันนี้ก็เป็น ต้นไม้ ไม่ได้ขายนะครับ ส่วนมากที่ต้นไม้ที่ไม่ได้ขายเนี่ย มันจะออก ที่เห็นดอกๆเนี่ยบางคนก็ถามซื้อนะครับ รากมันมีปัญหานะครับเนี่ยเห็นไหม อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เก็บไว้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ รากเขามีปัญหานะครับนะดอกก็บานอย่างเงี้ยนะครับสะพรั่งอย่างเงี้ยนะครับ บานดีจังเลยนะครับ ก็ไม่ได้ขายหรอกนะครับนะก็เก็บไว้นะครับ ส่วนต้นนี้ ก็คนก็ถามซื้อเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ต้นนี้โอ้ดอกมันเริ่มโรยแล้วนะครับต้นนี้เนาะ ดอกเริ่มโรยแล้วเดี๋ยวรอดอกชุดใหม่ ก็เปลี่ยนกระถางให้ใหม่นะครับ อย่างต้นเนี้ย เห็นไหม อันนี้แผลเขาหายนะครับ เดี๋ยวพอเขาหายเสร็จปั๊บก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับซากนะครับซากไม้นะครับ ให้เขาหายดีๆก่อนนะครับ นี่เขาหายดีแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอนาคตเขาจะเป็นเหมือนซากไม้นะครับแล้วมันจะเป็นดอกสีแดงนะครับนี่เห็นไหม นี่ดูความสวยของเขานะครับ เห็นไหมมันจะเป็นคล้ายบอนไซนะครับ อันนี้ก็ระฆังทองนะครับต้นนี้นะครับ ระฆังทอง ดอกก็เป็นอย่างนี้นะครับ สวยๆเนี่ยนะครับ เห็นไหมแผลต้นเขาก็มีแผลนะครับเนี่ย บางคนก็ถามซื้อเห็นดอกๆก็ถามซื้อ <laughs> มันมีปัญหานะครับไม่ได้ขายนะ แต่ผมก็ว่ามันสวยดีครับเอามาดูชุดหนึ่งนะครับ5ต้น500นะครับ ก็คะสีกันไปนะครับ ต้นนี้นะครับ ก็จะมี บางต้น นี่ชุดหนึ่งนะครับ ก็จะมีสีแดงหรือเปล่านะสีแดงนะครับ1ต้นนะครับ แล้วก็จะมีสีเหลือง น่าจะเหลืองเนาะเนี่ยถ้าไม่เหลืองก็ได้แฟนซีเดอร์นะครับ1ต้นนะครับ นะครับแล้วก็จะมีสีชมพู กีบพับมั่งตัวนี้นะครับ หนึ่งต้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าสีอะไรอีกนะครับแดงเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าแดงอะไรนะครับแดงคนละอย่างกันนะครับ หนึ่งต้นนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้อีกนะครับบัวสวรรค์ อีกหนึ่งต้นนะครับอ่ะ ชุดนี้5ต้นนะ500 บาทรวมส่งนะครับผม มาตอนนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือโอ้ยใบนี้ ไม่รู้ชื่อนะครับน่าจะเป็นแดงเนาะ ตัวนี้นะครับอ่ะ ชุดที่2นะครับในชุดที่2นะครับ น่าจะเป็นแดงนะครับแล้วก็มาเหลือง เหลืองหรือขาว ขาวนะครับน่าจะเป็นสีขาวนะครับขาว อีกหนึ่งต้นนะครับต้นที่2นะครับชมพูทรัพย์เจริญใช่ไหมเอ่ยหรือเหลืองแสงเทียนเนาะ น่าจะเป็นเหลืองแสงเทียนนะครับ ต้นที่3นะครับแล้วก็จะมี ต้นนี้อีกครับน่าจะเป็นเหลืองเหมือนกันแหละครับแต่เหลืองคนละอย่างนะดูใบนะครับใบทรงยาว แล้วก็จะมี แดงหรือเปล่าครับเนี่ย นะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับเนาะ ก็รวมกันเป็น5ต้นนะครับ500นะครับรวมส่งนะครับรวมส่งแล้วนะครับราคานี้นะ ราคารวมส่งแล้วครับผม ส่งฟรีนะครับ มาชุดที่3นะครับนี่ชุดที่3เห็นกระถางไหม เลข3นะครับ ชุดที่3นะครับมีสีแดงสีเหลืองแล้วก็ อันนี้เหลืองอะไรเนี่ย อันนี้ไม่ทราบ บางครั้งก็ไม่ทราบสีนะครับนะ อันนี้น่าจะเป็น อันนี้ก็น่าจะเป็นแดงนะครับแต่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมว่า น่าจะเป็นโพไซดอนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นโพไซดอนนะถ้าจะเป็นห่อซับเนี่ยไม่ใช่นะครับเนาะ5ต้นนะครับ เหมือนกันนะครับ500 บาทนะครับ เนี่ยใบไม่เหมือนกันนะครับใบไม่เหมือนกันนะครับที่เอามาเนี่ยสังเกตดูใบตัวนี้ดูตัวนี้นะ ทำไมดูไม่เหมือนกันนะครับนี่ดูใบแต่ละใบนะครับอันนี้สีแดงนะครับ แล้วคราวนี้มาสีเหลืองนะครับเนี่ยก้านใบนะครับมันก็จะไม่เหมือนกันอีกอันนี้มาฝั่งนี้ก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับ มาฝั่งนี้ก็ไม่เหมือนกันนั่นแหละครับถึงว่ารู้ว่ามันคนละอย่างกันนะครับ มาชุดที่4ชุดที่4ชุดที่4นี่ก็น่าจะเป็นสีแดงนะครับแดง แดงแล้วก็มาเหลืองนะครับแล้วก็มา น่าจะเป็นระฆังทองนะครับแล้วก็จะมาสีชมพูนะครับ ตัวนี้สีชมพูนะครับเนี่ย นะครับสีชมพูเนี่ยเสียบกี่ง่ามเนี่ย3ง่ามเลยนะครับ แล้วก็จะมาสีขาวหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็ไม่ทราบนะ ใบใหญ่ๆนะครับอ่ะ รอลุ้นดอกเอานะครับบางครั้งก็ บอกดอกไม่หมดนะฮะ <laughs> นะต้องขออภัยด้วยจริงๆนะฮะก็ใบมันคนละอย่างกันนะครับก็จัดไปคนละอย่างกันเนาะ มาชุดที่เท่าไหร่ ชุดที่5นะครับชุดที่5ชุดนี้นะครับ ชุดที่5อันนี้ก็น่าจะเป็นห่อซับนะครับห่อซับอันนี้ชมพูน่าจะเป็น บัวสวรรค์ไปทางนู้นนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นสีเหลืองนะครับก็บอกได้ประมาณนี้อันนี้ก็สีเหลืองเหมือนกันแต่เหลืองคนละอย่างก็ดูท่านก็ดูใบนะฮะ คนละอย่างกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นสีแดงนะครับนี่สีแดงนะครับ ใบคนละอย่างกันอยู่แล้วนะครับ500 บาทนะครับชุดที่5นะครับ มาชุดที่6นะครับชุดที่6ชุดที่6นี่จะได้ขดสวยหน่อยอันนี้สีอะไรไม่ทราบนะครับแต่ขดสวยหน่อยนะครับเนี่ย มีความเอี้ยวหน่อยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นสีเหลืองระฆังทองนะครับนี่น่าจะเป็นสีชมพูทางออกทางบัวสวรรค์ทางนู้นแหละครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นสีแดง สีแดงหรือสีชมพูนะครับเนี่ย นะครับอันนี้ก็โขดสวยนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหม โขดสวยนะครับน่าจะเป็นออกทางเหลืองๆระฆังทองประมาณนู้นแหละครับ เนาะ5ต้น500 บาทนะครับ ได้โขดสวยนะชุดที่6ชุดที่7นะครับผม สีแดงนะครับ สีเหลืองชมพูบัวสวรรค์ แล้วก็เหลือง เหลืองจันทรา แล้วนี่ก็น่าจะเป็นอะไรเนี่ยแดงอีกเนาะ แดงคนละอย่างนะครับถึงแดงก็แดงคนละอย่างนะครับชุดที่เท่าไหร่ชุดที่7นะครับนี่ โคตรใหญ่นะครับอันนี้หมุนให้ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมกิ่งนะครับนั่งอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมนี่นะครับเห็นไหมแต่ละต้นนะครับ อันนี้ชุดที่7เห็นไหม เห็นไหมโอ้โหนั่งกล้ามใหญ่ๆเลยนะครับ มาชุดที่8นะครับ ชุดที่8นี่ บัวสวรรค์นี่บัวสวรรค์ นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมา แดง นะครับนะ แดง อันนี้ ไม่ทราบน่าจะเป็นขาวหรือเปล่านะครับ ขาว เหลืองนะครับอันนี้ก็เหลือง แต่คนละอย่างเด้อนะครับเหลืองใบมนกับเหลืองใบนี่นะครับ ถ้าท่านโชคดีก็ได้เหลืองจักรพรรดิไปนะครับแต่โคสวยนะครับนี่เห็นไหม อันนี้ชุดที่8นะครับ500 บาทเหมือนกันนะครับมาชุดที่9นะครับชุดที่9อ่ะหอซับนะครับ แล้วก็เหลืองนะครับ อันนี้ก็เหลืองน่าจะเป็นเหลืองจันทรานะครับ อันนี้แดงนะครับ อันนี้บัวสวรรค์ นะ ถ้าบอกผิดบอกถูกก็ต้องขออภัยนะครับ500 บาทนะครับรวมส่งนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เสียบ3ยอดเลยนะนี่ ชุดที่เท่าไหร่เนี่ยนี่เห็นไหม เสียบ3ยอดเลยครับ ชุดที่10นะครับมาชุดที่10ชุดละ500 บาทนะครับอันนี้อะไรนี่ น่าจะเป็นเหลือง ออกไปทางระฆังทองอันนี้น่าจะเป็นเหลืองแสงเทียนนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น แดงนะครับอันนี้น่าจะเป็นเหลืองจันทราอันนี้น่าจะเป็นแดงเหมือนกันนะครับแต่แดงคนละอย่างนะฮะ บางครั้งอาจจะเป็นแดงแบล็คเลสบางครั้งอาจจะเป็นแดงเลือดนกนะครับมันมีแดงหลายอย่างนะครับเนาะ500 บาทเหมือนกันชุดที่10นะครับชุดที่10เป็นพุ่ม นะครับพุ่มใหญ่นะตัวนี้ ดูเห็นไหม นะครับตัวนี้สองกิ่งนะครับส่วนต้นนี้นะครับนี่เห็นไหม ส่วนต้นนี้ก็นี่เห็นไหมแดงตัวนี้เห็นไหมโขดสวยด้วยนะครับชุดที่10นะส่วนเหลือง ต้นนี้นะครับนี่เห็นไหมเป็นชั้นนะครับสวยนะครับ มีแต่ต้นสวยๆนะครับทุกชุดสวยทุกชุดนะครับจริงๆนะครับ500 บาทนะครับมาชุดที่11นะครับ7ต้นนะครับ7ต้นพัน7ต้นพันนี่จะเป็นไซส์กระถาง8นิ้วนะครับ ดูใหญ่ไหมเริ่มเลยนะครับ1ต้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นบัวสวรรค์นะครับ อันนี้ต้นที่2ก็น่าจะเป็นเหลืองนะครับอู้ใหญ่ผมกำให้ดูนะ เห็นไหม กำให้ดูไม่มิดนะครับต้องสองมือกุมนะ ต้นที่2น่าจะเป็นชมพูทรัพย์เจริญนะครับนี่กำไม่มิดหรอกครับ มาต้นที่3ก็น่าจะเป็นเหลืองตัวใหม่นะครับ ต้นที่4ก็น่าจะเป็นอะไรเนี่ย เหลืองอีกนั่นแหละครับต้นที่ 5แล้วนะครับเหลืองต้นที่6นะครับน่าจะเป็นบัวสวรรค์นะครับ ต้นที่7นะครับ อะไรเนี่ย ต้นที่7แฟนซีครับ ต้นนี้แฟนซีเด้อ ต้นที่7นี่แฟนซีนะครับแถมไปเลยครับ7ต้นพันนะครับต้นนี้นะครับ7ต้นพันผมว่าเอาต้นนี้ออกต้นหนึ่งดีไหม ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะเป็นเหมือนกันไหมเพราะว่าใบมันคนละอย่างกันเนาะดูนะ อันนี้ใบฝั่งนี้นะครับเป็นแบบนี้นะ อันนี้ใบฝั่งนี้เป็นปลายแหลมนะครับเอาไปเลยครับมันไม่เหมือนกันหรอกครับบางครั้งผมอาจจะบอกผิดนะ เห็นไหม ใบฝั่งนี้ที่ผมบอกว่าเหลืองๆเนี่ยเห็นไหม มันปลายมันแหลมอย่างนี้ส่วนนี้มันเป็นรูป อย่างนี้นะครับไม่เหมือนกันครับดอกไม่เหมือนกันเนาะ7ต้นพันนะครับเอา มาดูชุดที่12นะครับ12อันนี้3ต้น600ส่งฟรีครับ3ต้น600ส่งฟรีทำไมมัน600ใช่ไหม ท่านมาดูครับ ทรงสูงนะครับ อันนี้สีม่วงนะครับ สีม่วง1ต้น เหลือง1ต้นแดง1ต้นนะครับอันนี้เหลืองน่าจะเป็นเหลืองระฆังทองเนาะมันเป็นคอยาวนะครับพวกนี้มันเป็นคอยาวเนาะ คอยาวเวลาส่งพัสดุนะครับกล่องมันก็จะยาวขึ้นนะครับ นะครับนี่แหละคือเหตุผลที่มันแพงขึ้นนะครับ ชุดที่12นะครับดูกันนะครับเห็นไหมเอ่ย นี่เห็นไหมเอ่ย นะครับน่าจะเห็นเนาะ3ต้น600ครับ นะมาชุดที่13นะครับ อันนี้น่าจะเป็นดอกลูกไม้นะครับดอกสวยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะครับ นี่น่าจะเป็นสีชมพูอันนี้น่าจะเป็นสีแดงนะครับ ดูนะครับดู นี่3ต้นนะครับ นี่ใหญ่ๆนะครับดูกำตัวนี้หน่อย กำตัวนี้แล้วก็ลูดขึ้นมาโอ้ยใหญ่นะครับนี่เป็นล่ำเป็นสันเลยนะนี่ นะครับนี่ ใหญ่มากนะครับแต่แผลตัวนี้มีแต่หายแล้วนะครับหายแล้ว ถ้าไม่หายเรารับประกันนะครับ600 บาทนะครับ ชุดที่เท่าไหร่เนี่ย13นะครับชุดนี้ชุดที่13นะ ผมเขียนไว้ที่ไหนเนี่ย นี่ครับ เขียนไว้ตรงนี้ครับ13ชุดที่14นะครับ หางประกัดแดงเหลืองนะครับ ชุดที่14หางประกัดแดงเหลืองนะครับนี่อันนี้ อะไรนะ เหลือง อันนี้แดงอันนี้หางประกัดนะครับเป็นพุ่มเลยนะครับ600 บาทนะครับ ชุดที่15นะครับ อันนี้อะไร หางประกัดนะครับอันนี้แดงนะครับอันนี้เหลืองนะครับ เหลืองนี่ก็ไม่ทราบมันไม่ใช่ว่าเหลืองล้วนๆนะครับมันเป็นเหลืองอาจจะมีลายๆนะครับเนาะ600 บาทนะครับส่งฟรีนะครับ ชุดที่16นะครับ ชมพูทรัพย์เจริญเหลืองแล้วก็ อันนี้ใบแหลมนี่ก็เป็นลูกไม้นะครับ นะ ไหนมองเห็นไหม นี่นะครับ นี่ครับใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ600 บาทนะครับส่งฟรีนะครับนี่ ดูนะครับ อันนี้เหลือง บางครั้งนี่ใบก็เหมือนชมพูนะครับเนี่ยนะแต่ชมพูก็คนละอย่างกันอีกนะครับชมพูอาจจะเป็นชมพูบัวสวรรค์ชมพูแต่ตัวนี้ชมพูแจ๋เลยนะครับชมพูทรัพย์เจริญนะครับกำลังจ่อดอกนะครับ อ่ะก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ มีอยู่ทั้งหมด16ชุดนะครับ แต่ละชุดก็แตกต่างกันไปนะครับ ไอชุดละ500 บาท ก็มีอยู่10ชุดนะครับ นะ ชุดละ500 บาทนี่มี10ชุดนะครับ ชุดละ 1,000มีอยู่1ชุดนะครับชุดละ600นะครับ มีอยู่1 2 3 4 5มีอยู่5ชุดนะครับก็หลังจากนี้ถ้าใครสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับ โทรมาได้นะครับไลน์มาได้นะครับนะด้วยเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ข้างล่างนี้นะครับนะครับ ก็ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับนะเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ กดติดตามกด Subscribe กด กระดิ่งไว้นะครับนะฮะการแจ้งเตือนนะครับนะเวลาผมลงคลิปปั๊บมันจะแจ้งเตือนท่านทันทีนะครับ วันนี้ก็ มันลุกขึ้นลุกนั่งนะครับก็รู้สึก มันได้นั่งได้ลุกขึ้นลุกนั่งนะครับก็ เหมือนกับรีวิวกับไม่เมื่อยยังไงไม่รู้เนาะ <laughs> นะฮะแต่วันนี้ก็อากาศเย็นๆนะครับนะดูฟ้าดูหมอกนะมันก็ เย็นๆนะฮะเย็นๆนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกไอ้พวกที่ยังไม่ได้ปลูกนะครับหลายต้นอยู่เหมือนกันนะครับนี่ ก็ปลูกพวกนี้ไปนะครับ อันนี้ก็แฟนซี ก็ต้องย้ายกระถางใหม่ อันนี้ก็สั่งมานะครับ นี่ต้นนี้สั่งมา ใหญ่ๆนี่นะครับเขาก็ตัดรากมาอย่างนี้นะครับ สั่งจาก Facebook นะครับนี่ตัดรากมาอย่างนี้นะครับ ก็ต้นละหลายตังค์เหมือนกันนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็ จะปลูกใหม่เหมือนกันนะครับต้องเปลี่ยนดินนะครับเปลี่ยนดิน นะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนในต้น ละ150ต้นละก็มีอีกนะครับนะถ้าหมดจากนู่นเดี๋ยวจัดให้ใหม่ก็ได้นะครับบางครั้งผมไม่ได้รีวิวเนี่ยก็นี่แหละครับอาจจะติดงานติดโน่นติดนี่นะครับเนาะ แล้วก็ติดวันอะไรเมื่อกี้เนี่ยพัสดุขยดส่ง นะครับมีวันพ่อแล้วก็วันอะไรอีกนะนะครับวัน เนี่ยที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับเนาะ โอเคครับผมพูดไปก็ยาวไปนะครับก็หลังจากนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับ จากช่อง Bakh Thong channel เด้อสวัสดีครับ